สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ้อกับรจนา พาม่านพี่น้องม่านส่งสการเนาะ
เป็นยัง
ตอนนี้เพิ่นก็เอาข้าวมาสู่เฮากินเลยแหละพี่น้อง มามากินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
การตั้งรักก่อนนะเลย เตรียม
<laughs> มาพี่น้องมามากินข้าวนำกันมีหยังแหน่
พูดแล้ว อืม
หาบ
กินตำหูพี่น้อง
ซี้นบ่ ซี้นบ่คือหมู
หมูหมู
มีลาบหมู
ผู้เด้อกาแฟมาและบัดนี้
นี่กาแฟมาแล้วอืมกาแฟ
อืมกาแฟมาแล้ว
มีกาแฟมาพร้อมพี่น้อง มันให้กาแฟพร้อมเนาะบ่ย้านอยากนอนเพื่อสิส่ง <laughs> อากาศก็หลายจักจะบ่ายจักโมงแหละ บ่ย้านอยากนอนนะ มันมีกาแฟมาเสิร์ฟนำ
อืมอืม
มีตำบักหุ่งพี่น้อง แซ่บบ่เคยตำบักหุ่งนี่
แซ่บ
อบหมูอ่ะนะ
อืม
มีอบหมูนำพี่น้อง
มีอบหมู แซ่บๆพี่น้องเลย
จาง จางบ่
อืม แซ่บ
มันยังกิน
เฮ้ยทางนี้ได้อันนี้ได้ได้ โต้ให้นั่งอยู่พวก
อบหมูก็มากับ
เออ
พี่น้องเรานั่นแหละ
เปิดตู้แล้วกันเตะเตะ
คนบ้าน หนองแตะเนาะ
อืม
แล้วรจนาก็เป็นคนบ้านหนองแตะคนนาโมงก็แม่นเนาะขึ้นกับบ้านเดียวกัน
อืม
เขาไปอยู่บ้านนาโมงไปปลูก
แซ่บพี่น้องเลย มาเด้อ
หมากข้าวโพดสาลีเนาะอยู่บ้านนาโมงก็ มาสู่เพิ่นอยู่บ้านพี่
อืม
ก็มีบ่ได้มีบ่ได้มีมาเท่านี้แหล้วพี่น้องก็หลายผู้หลายคนมาคือกัน เพิ่นก็ยังบ่หลายเท่าใดเนาะ เดี๋ยวสิมา บ่แม่นสิมีมาแต่ซุมเราแหละเนาะ มีหลายคนญาติพี่น้องเพิ่นก็มา หาส่งสการ แม่เฒ่าหุ่งเนาะ เพิ่นก็เป็นแพทย์ประจำบ้านนาการ
ยิบไปซื่อๆกินไปเพื่อความกิน
เพิ่นก็เป็นคนดังผู้หนึ่งอะค่ะสิคือสิคนก็คือสิหลายอยู่ดอกพี่น้อง
มาเขานะบัดนี้สิกินแล้ว
สิกินข้าวบ่เฮ้ยบัดนี้
เออสิกินข้าวเลย เห็นอาหารแซ่บๆแล้วคือหิวข้าวแล้วบัดนี้
หากินกิน เออ กินตำบักหุ่งอั่น แซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บตำหุ่งก็ได้
เพิ่นก็ขึ้นกับบ้านนาบองเนาะบ้านนาบอ
แล้วตัวนี้ก็เอาน้ำในตัว
อืม
เข้ามา
บ่มันเต้น
มากหน้าหลายตาเนาะ
บ่เดียวเวอะ
เพิ่นก็ม
แอวีลั่นปัก
อืม
เฮาสิพา
หืม
มาเบิ่งเนาะเพิ่นก็
ตัวแอวลั่นปักแล้ว เอาตัวหนักเข้าไป
คันว่าศีลธรรมเพิ่นก็ขึ้นกับหยัง คันว่าศีลธรรมก็บ่แม่นนะพี่น้องบ่มีดอกไม้แล้วก็บ่มีเทียนหั้นนะเวลาเรามากินมาทานปกติก็คนลาวเราก็สิมี เทียนมีดอกไม้อย่างละกิ่งน้ำหอมฮอดมื้อมากินมาทานก็เดะ
กลุ่มตัวนั้นบันดงเลย
แต่นี่บ่มีนะมีแต่ข้าวกับ
กลุ่มตัวนั้นบันดงเลย
เงินเนาะ เพิ่นขึ้นกับหยังก็เฮ้ยเราเว้ากัน
แต่เขาเจ้าว่าคำเดียวเนาะ คำตะบกาย
จะทำไปจ้างมันบ่จักทำกายบ่ก็ทำ บ่กายบ่คือทำพอดีบ่
<laughs>
ตัวทิ้ง
จักเพิ่นขึ้นกับธรรมอิหยังเขาเว้ากันอยู่นะตอนมาว่าก็แม่นสองนะเฮ้ย
เพิ่นมันไปส่งกระปุ่นอยู่ไสวะ
ถามแม่นสอง
จากเด็กข้าวเดียวนะ
ดองเขามันขึ้นกับหยังล่ะเนาะพี่น้องเด้อเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะมันเฮ็ดแบบใดหั้นนะเพิ่นก็
สว่าง
บ่มียาพ่อมาเทศน์มาสูตรแต่ว่า
อืม
บ่มียาพ่อ
ก็มีแล้วว่ะ
บ่มี
มี
มี
ฟังเบิ่ง
เออ
ตอนต่อไป
อะ
ฟัง
ติดตามตอนต่อไป
อืม
ให้พี่น้องติดตามตอนต่อไปเนาะว่ามัน
ระหว่างกูกับมึงน่ะมีกับบ่มีมันไปต้องไป
ว่าสิเป็นแบบใดหั้นนะเพิ่นก็ถือคือบ้านเฮาคือบ่ถือกับบ้านเฮาเนาะ
อืม แล้วเขาเดียวเลย
เพิ่นให้ระนึกเอาศีล พระคุพระพุทธพระคุณพระธรรมพระเจ้าอิหยังของเพิ่นนั่นแหละ เฮาก็บ่รู้เนาะเฮาบ่ได้มา เบิ่งนำเพิ่นแต่มื้อแรกเนาะ อะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันเนาะพี่น้อง
รถมีมาแท้
พี่น้องกำลัง ครูบาอาจารย์ของเพิ่นเนาะกำลังลงมาเพิ่นให้ศีลให้พรเนาะ แล้วเพิ่นก็ เริ่ม สิเคลื่อนศพเนาะ
บทสูตรด้วยธรรมะ
บทสวดเพิ่นก็บ่คือ ของเฮาเนาะ
คือประเพณี
บ่คือของเฮา เพิ่นถือพันเต คนก็หลายอยู่เนาะพี่น้อง คุณครูบาอาจารย์ก็มาจากไส มาแต่ไสก็อันนี้
มาจากดงเห็น
ดงเห็น บ่แม่นยาคูยาซาบ้านเฮานะเพิ่น
เราอยู่บ้านดงเห็น
เพิ่นมาจากดงเห็นทั้งหมดเลย เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ถือ คือเฮา เพิ่นถือพันเต แต่รจนาก็บ่รู้เนาะพันเตคือหยังเพราะว่าบ่ได้มาปฏิบัติธรรมนำเพิ่นเนาะ ถือคนละแบบ เพิ่นได้เคลื่อนย้ายศพลงมาแล้วเนาะพี่น้อง
บักโทนี่มันไปอีเปล่า
ไปทางใดดี
ไปผู้น้อยๆเนี่ย
ไม่ต้องไปดอก
ตอนนี้ศพก็ได้เคลื่อนย้ายขึ้นรถเป็นกำลังขึ้นรถเนาะ
นั่นแหละยังว่าอยู่ เอามาโลกนะมาเลยเอามาในน้ำน้ำทำมีแท่งมาโลกแค่เดียว เอาไปอยู่หูเฮากับหูกันเนาะจักมีซองแก๊สซองแก๊สไป
เพิ่นกำลังกาเกียม พวกน้ำส้มน้ำหวานเนาะไป แจกจ่ายคนที่มาคนที่มาร่วมงาน พู้นแหละ อยู่ป่าช้าเนาะ บ้านเราก็จะเอิ้นว่าไปขายพี่น้อง ตอนนี้ศพก็ขึ้นรถไปที่เรียบร้อยเนาะ พี่น้องเพิ่นสิ พู้นแหละเอาไปป่าช้าเนาะบัดนี้ไป พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันบัดนี้ คนก็หลายเนาะพี่น้อง ไปก่อนก็มีก่อนรถศพก็มี นำหลังก็มีเนาะ แดดก็แดดพี่น้องเอ้ย ขายน้ำเนาะฮอดจุดขายน้ำ เราก็สิมาซื้อน้ำเพิ่น
อ้าว
อ่า น้ำเปล่าบ่มีบ่ ยังบ่ฮอด ฮอดแล้วบ่บัดนี้
คุณเดช
ไปไปกันพี่น้อง ยังบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย ก็ฮอด อยู่ภาษาบ้านเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นกำลังเคลื่อนย้ายศพลงไป ก็มียาคูยาพามาคือบ้านเฮาเนาะแต่ว่าเพิ่นสวดบ่คือกันกับบ้านเฮาตอนนั้นเนาะ อืม
โอ้ยดังโทษเออดังเติบอยู่ มันจะถ่ายรูปก็มาถ่ายไว้ก่อนก่อนเพิ่นบ่ทันจูดนี่นะ บาดเพิ่นจูดแล้วเข้าใกล้บ่ได้เด้
พาพี่น้องเขาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ
เบิ่งไม้ทางตาก็เด้อมาแต่ถ่ายรูปเด้อ
แล้วจะถ่ายก็เอา
ไม้ทางปั๊บ
น้ำมันเก่าน้ำมัน
ตอนนี้เราก็ เดินทางกลับบ้านกับเพื่อนไผมันแล้วเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สารจนาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อที่อยากให้สาวรจนามีกำลังแห่งใจ สร้างคลิปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมตัวต่อไปเนาะ สุดท้ายนี่ก็ บ่มีหยังหลายเนาะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแรงเนาะร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนบ๊ายบาย